สวัสดีทุกคน วันนี้มาอยู่ในรายการภาพ FA ของ FC
เฮ้
หลายๆคนนะคะอาจจะไม่รู้ว่าพวกเราเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมวาดภาพ FA นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครติดอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะได้รับรางวัลเป็น Robux นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละภาพในวันนี้เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะคุณผู้ชม
แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้า Discord ของพวกเราเนี่ยก็เข้าได้เลยนะทุกคน เพราะว่าเวลามีกิจกรรมจะได้เข้าร่วมก่อนใครเลย
เออ
Discord Discord
<laughs>
<laughs>
Discord Discord Discord
ฉันพร้อมแล้วจะกบไปดูกันเลยดีกว่าพวกนาย
เออไปดูกันเลยดีกว่านะอยากจะเห็นภาพที่ทุกคนวาดให้เราแล้วว่ะแต่บอกอย่างหนึ่งนะมีคนวาดมาน้อยมากเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้กันในกิจกรรมนี้
เฮ้ย
ไอ้คู่แข่งน้อยแบบเนี้ยรีบเข้าเลยทุกคนจะได้เข้าร่วมกิจกรรมและได้ Robux ไปเลย
เข้าได้เลยตอนนี้
เออ เดี๋ยวเรามาดูกันใน Discord เลยทุกคนครับโดยที่ภาพแรกพวกนายเห็นไหมกบเลี่ยนหลามแบบไมค์ครับ
โอ้โหมาแบบเหลี่ยม
<laughs> สภาพเหมือนยางลบเลยอะพวกนาย
เอเลี่ยนนี่คือไม่สมจริงเลยหัวไม่โตอ่ะทุกคนจุดพักร้อนประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะนี่คือภาพแรกเลยนะทุกคนนะคนนี้ส่งมาคนแรกเลยนะครับ
ถือว่าแบบกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมกิจกรรมไง
ใช่
ใช่
สุดยอดไปเลยมาเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูภาพเรื่อยๆไอ้ภาพนี้น่ารักมากเลย
โอ้แล้วฉันไปต่อยแก้มฉลามทำไมเนี่ย
เออแล้ว
<laughs>
<laughs>
เอเลี่ยนในเวอร์ชันนี้ดูน่ารักมากเลยนะแต่ทำไมตาเหี่ยวจังเลยเนี่ย
เฮ้ยปกติตาฉันโตมากเลยนะ
เขาเขียนในเรื่องแบบว่าเอเลี่ยนขโมยขนมด้วยอ่ะ
อ๋อคือแบบว่าโดนขโมยไอติมสินะใช่ไหม
ชั่วร้ายจริงๆขโมยไม่พอต่อยฉันอีกอ่ะ
หน้าตาขี้เหร่ทำนิสัยไม่ดีอีกเนาะส่วนนั้นภาพต่อมาทุกคนเดี๋ยวนะนี่คือการวาดภาพใช่ไหมเนี่ย
แล้วทำไมฉันเป็นแบบนั้นน่ะ
โอเอเลี่ยนนี่คือเป็นก้อนกลมๆทุกคนส่วนกบนี่คือซ่อนอยู่ในป่านี่คือการลดต้นทุนในการวาดใช่ไหม ฉลามมาเป็นเงา
<laughs>
โอ้โห
โอ้ย ถ้าทุกคนอยากแข่งขันจริงๆก็ช่วยแบบพยายามกว่านี้ได้ไหมอันนี้ภาพมันดูแบบขี้เกียจเกินไปอ่ะเนี่ยต้องแบบนี้ดีดูดิเอเลี่ยนหัวโตกว่าเพื่อนเนี่ยต้องแบบนี้ถูกต้อง
โตไม่พอนะเหลี่ยมด้วยอะไม่กลม
ฉลามนี่คือดูน่ารักกว่าตัวจริง
ส่วนนายหน้าตาแบบนี้อ่ะเนี่ยจะกบอ่ะ
เออไม่น่าใช่แล้วฉันว่า เอ้ย
<laughs>
แต่ฉันชอบที่เขาใส่รายละเอียดในชุดที่เราใส่นะเว้ยเห็นไหม
เฮ้ยเออเสื้อจุดพักร้อน
เออแล้วดูกางเกงอะไรนี่คือของจริงเลยทุกคนแบบสุดยอดเลยรายละเอียดดีนะครับผมไว้ภาพนี้เก็บไว้ในใจก่อนเก็บไว้ในใจก่อนอ่าโอ้ย
โอ้จะกบหล่อ
โอ้ยหล่อเกินตัวจริงอ่ะไม่เอาไม่ให้
เออฉันไม่ให้นายแล้วกันนะ
อ่ะ โอ้ยเราเอาที่เขาว่าสวยไม่สวยสิไม่ใช่ว่าหล่อกว่าตัวจริงหรือเปล่าไม่ใช่สิ
ก็กบตัวจริงหัวล้าน
โอ้โห เนี่ยก็ประมาณนี้แหละเอ้ยภาพนี้เก็บไว้ในใจด้วยสวยนะเนี่ย
เออฉันว่าเขาก็ว่าสวยดีนะ
อ่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะมาเลือกกันนะว่าภาพใครจะหนึ่งสองสามนะทุกคนแล้วก็จะแจก Robux ให้กับเจ้าของภาพไปนะส่วนภาพนี้เลื่อนลงมาพวกนาย
หลามไซย่า
เออทรงผมหลามแล้วเนี่ย
อันนี้อยู่นอกโลกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าพวกเราดูเป็นหนังสยองขวัญสุดๆอะไรอ่ะจุดพักใจกากคืออ๋อคือด่าจุดพักใจเออ
โอ
โอ้ยอ้ย่าพูดอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้ถึงแม้ว่าผมจะแบบดีกว่าเขาแต่อย่าพูดอย่างนี้เลย เข้าใจไหมอย่าไปว่าเขามาพวกนายเลื่อนลงมาภาพต่อมาเอ้ยอะไรสวดมนต์เหรอนะโมตัสสะ
เฮ้ย เออนายกำลังพนมมือสวดอะไรอยู่อ่ะเจ้ากบอ่ะ
แต่ไม่แน่ใจนะทุกคนครับว่าภาพนี้เป็นการเทรดหรือเปล่านะคือการวาดทับเส้นหรือเปล่านะเพราะดูเหมือนจะเป็นการวาดทับเส้นเลยภาพเนี้ย
ฉันดูไม่ค่อยออกเลยว่าไหนทับเส้นอันไหนไม่ทับเส้นนะเจ้ากบ
เออนายดูยังไงอ่ะ
ก็ใช้ตาดูไงพวกนาย
เฮ้ย
ทุกคนคิดว่าภาพนี้วาดทับหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคิดแบบผมคือคอมเมนต์มาได้เลยนะเลื่อนลงมาแล้วเลื่อนลงมาภาพต่อมาอุ้ย
โอ้ ภาพสดใส
หมวกกันน็อกเอเลี่ยน
<laughs>
สังเกตได้เลยว่าแต่ละคนจะชอบวาดเล่นเป็นหินนะทุกคนดูสิมีเศษหินตรงนั้นนะ
ถ้ามองด้านข้างนี่ฉันคือหมวกกันน็อกชัดๆเลยเนี่ย
<laughs>
ฉันว่าเขาชอบฉันแน่เลยอะว่าฉันน่ารักขนาดเนี้ย
เออว่าฉลามเด่นขนาดเนี้ย
เออ ใช่แต่น่าจะไม่ชอบเอเลี่ยน
<laughs>
<laughs>
หน้าเบี้ยวด้วย
เออวาดขี้เหร่สุดแล้วเอเลี่ยนเนี่ยมามาเริ่มนะเลื่อนลงมาเลยเลื่อนลงมานี่มีคนชมด้วยสวยมากครับขอบคุณครับแล้วก็ว่าไป
และดูภาพต่อไปสิเอเลี่ยนแล้วก็มีดาบเอเลี่ยนด้วยอ่ะ
โว้ว
คนนี้นายชอบนายนะเอเลี่ยนว่านายสะเท่เลยว่ะ
มีคนเดียวด้วยส่วนตัวสุด
นายชอบไหมถ้าเต็มห้านายให้กี่คะแนน
ๆฉันให้สามเลย
ว้าว
ฉันว่าว่าสวยอยู่นะเราเป็นรูปต่อไปเลยดีกว่าเจ้ากบอ่ะ
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้ยังเท่อันนี้รูปต่อไปอะไรเนี่ย
แต่เขารักเอเลี่ยนนะเขาระบายสีเอเลี่ยนคนเดียวเลยอะ
เออ ประมาณว่าเหมือนวาดของเอเลี่ยนเสร็จปุ๊บสีหมดอะทุกคนลงสีพวกผมไม่ได้เก็บไว้ในใจไหม
เฮ้ยฉันว่าไม่เก็บไว้ดีกว่านะเจ้ากบ
เฮ้ยแล้วเขาบอกว่าไม่สวยยอมรับด้วยโอ้เป็นคนยอมรับก็ดีแล้วนะครับผมภาพต่อมาคือเอ้ยนี่คือมีชั้นคนเดียวว่ะ
ว้าวเจ้ากบท่ามกลางธรรมชาติ
เออเหยียบหัวเอเลี่ยนด้วยนะใช่ไหม
ชัวร์เลยแต่ฉลามอยู่ไหนเนี่ย
ฉันกำลังว่ายน้ำอยู่ในน้ำตกแน่เลยอ่ะ
<laughs>
โอเคภาพนี้ก็ถือว่าดีเลื่อนลงมาอีกเรื่อยๆเฮ้ย
โอ
เฮ้ย
้
เอเลี่ยนแลบโย
โอ้โจโจเอเรียนเอเรียน
สุดยอดไปเลยทุกคนแต่ว่าดูเป็นการวาดทับอีกแล้วนะภาพนี้นะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เพราะว่าเส้นมันคมกริบเลยอะ
เออมันดูเป็นการวาดทับมาทุกคนโอเคไม่เป็นไรเราเลื่อนมาดูภาพต่อมาเอ้ยเอเลี่ยนอีกแล้วว่ะ
ว้าวเฮ้ยทำไมภาพฉันเยอะจังเลยเนี่ย
นายดังเออ
ฉันว่าพอเอเลี่ยนวาดง่ายนะ
เออ
เอออาจจะจริง
ส่วนหนึ่งก็จริงนะหัวกลมๆหัวโตๆก็วาดได้แล้วเอ้ยแต่นี่เท่เนาะคนนี้วาดมาสามภาพเลยว่ะ
โอ
โอ้โห้
โอ้ยภาพแรกคือโกภาพสองคือเลี่ยนทุกคนนอกโลกแล้วก็ภาพสามคือนี้หลามเฮ้ย
แล้วทำไมนายมีตาเดียวอ่ะเจ้ากบอ่ะ
อันนี้หันข้างไงเอเลี่ยน
อ๋อหันข้างเหรอนึกว่ามีตาเดียว
เออมันหันข้าง
และหันคนละทางกับตัวด้วยนะ
เออ ทำไมชี้ไปทางนู้นแล้วปากอยู่ทางนี้แต่ว่าสวยมากเลยชอบการลงสีของเขาว่ะ
ฉลามยังหล่อเลย
เออเนี่ยดูดิหล่อจริงอ่ะ
ถ้าฉันเป็นคนเต็มตัวก็หล่อแบบนี้แหละ
แต่อ้วนด้วยใช่ไหม
ว้าย
มาเลื่อนต่อมาเลยไอ้นี่สามคนสุดหล่อวุ้ยฉลามหล่อกว่าเพื่อนอีกแล้วอ่ะ
โอ้แว่นยังเด่น
สะท้อนแสงแยงตาสุดๆเลยอ่ะแสบมาก
เอเลี่ยนนี่คือหน้าเหมือนซาสึเกะเลยอ่ะส่วนฉันก็มีตาเดียวเหมือนเดิมกินเตี๋ยวเนื้อหลามมาเนี่ย
และดูวัดหลามดิกลมเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเตี๋ยวเนื้อหลามทำไมมันมีชั้นอยู่ในนั้นน่ะ เฮ้ย
<laughs> ลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้นเลี่ยนเหรอ
อ่าเลื่อนลงมาเลยทุกคนภาพนี้ก็ดูตั้งใจวาดสุดๆนะคะผมอ่าเลื่อนเถอะเลื่อนหนีเถอะ
เออไปดีกว่า
อันนี้ก็คือไม่ต่างจากอันเมื่อกี้โอเคเลื่อนหนีต่อให้
โอ้
พวกนายดูภาพเดียวกับฉันไหมตอนนี้คือภาพนี้สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยยังหล่อเลย
ฉันผมขาวด้วยโคตรเท่อะ
เอ้ยบอกอย่างหนึ่งนะทุกคนไม่รู้ว่าบอกหรือยังเพราะว่าจะลืมบอกภาพที่ติดหนึ่ง สอง สามจะได้ไปอยู่ในเกมของจุดพักร้อนด้วยนะ
โอ้
เออ
เอ้ยครั้งแรกที่พูดเลยเจ้ากบอันเนี้ย
เออฉันเพิ่งได้ยินเนี่ยแหละ
คือจะเข้าไปอยู่ในเกมไปโชว์ให้โลกรู้ว่านี่คือภาพของพวกคุณนะคะผมประมาณนั้น
โอ้แล้วถ้ามีรอบหน้าก็
โอ้ โห
ขยันเข้านะทุกคน
เออว่ามาเยอะๆเลยขอแบบพันรูปเลยจะนั่งดูประมาณห้าร้อยชั่วโมงเลย
ดูจะเหนื่อยอะไรแบบนั้นอ่ะ
นายดูคนเดียวนะจะกรอบอ่ะ
พวกนายลองมาดูภาพต่อมาที่เหมือนได้เล่นตัดผมอ่ะเห็นไหมอันนี้วาดทับแน่นอนฉันรู้
และฉันสงสัยมากกว่าคือผมเอเลี่ยนอ่ะนั่นมันคืออะไรแล้วนั่น
เฮ้ยเจะกบกันด้ามบอ
เออ อันนี้แบบว่าเหมือนน้องเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการวาดสุดๆนะทุกคนเอเลี่ยนนายใส่หมวกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหมวกฉันม่วงเลยอ่ะ
นั่นมันทรงผมหรือเปล่าหรือว่าหมวกแล้วนั่น
หวัดดีคุณแม่
เฮ้ยฉันให้ห้าคะแนนเลยคนนี้อันดับหนึ่งเลยเจ้ากบ
เฮ้ยไม่เอา
ทำไมถึงคิดว่าในเรื่องให้เป็นเจ้าหญิงแบบนี้วะ
นั่นดิโอ้โหออกจะน่ากลัว
มาเลื่อนลงต่อเลยพวกนายโอ้โหนี่อันนี้วาดทับแน่นอนฉันรู้เลยเนี่ยดูดิ
เออดูจากเส้นเนี่ยใช่เลย
โอเคภาพนี้ไม่มีอะไรจะพูดด้วย
<laughs>
อุ้ยภาพนี้สวยที่สุดตั้งแต่ดูมาพี่กบสุดน่ารัก
มหัศจรรย์มาก
เออเลื่อนผ่านดีกว่า
เออมาดูภาพต่อมาเอ้ยอันนี้ถือว่าดูดีอยู่นะครับ
และนายจะรูดซิปโชว์เสื้อทำไม
<laughs>
โชว์ซิกแพคไงโชว์ซิกแพค background นี่คือเป็นเอาจากเกมนะทุกคนมาใส่ไว้เลยนะคะมีโจรตรงนั้นได้เห็นไหมโจรนะ
เออโจรเด่นๆไกลๆ
เลื่อนลงมาต่อเลยเอ้ยนี่มีพวกนายสองคนว่ะหลามเลี่ยนว่ะ
หน้าฉันดูโหดมากเลยอ่ะเหมือนนักเลงเลยอ่ะ
ส่วนเลี่ยนนี่คือเหมือนไปพักร้อนนะคะผม อ่ะไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอพวกนายภาพพวกนายนะเว้ย
ฉัน no comment เนี่ย
โอ้ยนี่คนเดียวกันที่ว่านี่เอาทำไมฉันไม่อยู่ตรงนี้
<laughs> แล้วนายมีบ้านเหรอเนี่ยฮะหรืออะไร
โอ้บ้านนี่คือเป็นการเหมือนก๊อปจาก Google เข้ามาเลยเนี่ย
<laughs> ก็วาง
มามาดูภาพต่อ
เฮ้ย
อันนี้คือหัวหินของจริง
ความสมจริงที่ฉันให้ร้อยเลยเนี่ย
เออฉันก็ให้ร้อยเหมือนกันอ่ะสมจริงสุด
จะไม่สมจริงได้ไงไปก๊อปจาก Google มาช้าๆฉันว่าเราเลื่อนลงมาต่อเอ้ยเดี๋ยวภาพนี้ลงได้ปะเนี่ยเฮ้ย
ๆเฮ้ยโอ้เซ็กซี่เกิน
แล้วก็มีอันข้างๆทุกคนเป็นตำรวจนะครับผมนี่เป็นภาพแบบน่ารักนะทุกคนก็คือกบอยู่ที่หญ้าเอเลี่ยนอยู่นอกโลกและฉลามก็อยู่ใต้ทะเล
อ่า เฮ้ยแล้วเขาตั้งใจวาดฉลามด้วย
นี่ตั้งใจนะสินะเนี่ย
อ่าก็มาเป็นตัวเลยอ่ะดูพวกฉันมีแค่หัว
เออก็จริงนะดูดิโดยเฉพาะเอเลี่ยนนี่ดูไม่ตั้งใจสุดๆ
เออเบี้ยวเลยเนี่ยดูดิ
วาดง่ายมากเลยวาดสามเหลี่ยมแค่นั้นเองอ่ะ
<laughs>
เราเลื่อนลงมาเอ้ยนี่ภาพดูดีอ่ะ
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
อ่ะแล้วทำไมมีสองเวอร์ชัน
เออเป็นเวอร์ชันอีกอันนึงเป็นเหมือนว่า inverse เวอร์ชัน inverse อ่ะ
โอ้
โอ้แต่ดูดิมีพวกเราครบสามคนเลยอะแต่ว่าเป็นคนละรูปแบบอะ
กบนี่คือเป็นคนสุดหล่อฉลามนี่เป็นฉลามว่ายน้ำและเอเลี่ยนคือน่าจะเป็นอันนี้แหละที่หล่นลงมาเนี่ย
เออจะเป็นอุกกาบาตแล้วเนี่ย
เราเลื่อนลงมาเอ้ยนี่คือภาพที่ไม่มีสีนะทุกคนแต่ว่าวาดสวยใช้ได้เลย
เอาเรื่องจัดจัดอะ
เออ
เหมือนมีสีตาเลยไอ้ตรงแว่นเหมือนกันนะ
<laughs>
เออว่ะมองตรงนี้ก็ดูเหมือนเป็นตาคนกำลังยิ้มอยู่ใช่ไหม
เจ้ากบไม่มีขาเลือดออก
เอ้ย <laughs> ใช่เหรอเหมือนโดนรถเหยียบอย่างเงี้ยเหรอ
เออแบนไงเจ้ากบอะ
ภาพต่อมาเดี๋ยวนี้ไม่น่าใช่ fan art นะ
โอ้ยโอ้โหฉันสมจริงมาก โอ้โหมาเป็นตัวเลย
ธรรมชาตินี่มาเป็นเหลี่ยมเลยเคภาพนี้ไม่น่าใช่ fan art ทุกคนเป็นการปั่นๆเล่นๆนี่ไงเขาบอกส่งเล่นๆนะคะผมขยันเนาะโอเคนี่ภาพไม่เกี่ยวอ่ะเป็นมาเป็น Roblox เลยเฮ้ย
ฉันว่าเรื่องแสงเขาทำได้ดีเลยอะเนี่ย
ใช่
เออใช่ว่ามันดู bright ดูสวยมากเลยทุกคนครับอันนี้สุดยอด
นี่เอเลี่ยนแน่นอน
เออเนี่ยฉันแน่นอนเนี่ย
ว้าวเอเลี่ยนเป็นการวาดทับแน่นอนฉันดูออกกันในภาพเนี้ยเราเลื่อนลงมาเดี๋ยวฟุตบอลเกี่ยวอะไร
เฮ้ยโตเต็มวัยแล้วพวกเรา
เอเลี่ยนซ้ายล่างแน่นอนอะแต่ใส่แว่นเฉยเลยอะ
ฉันว่า เออ
แวบแรกมองเป็นฉลาม
แล้วทำไมฉันรู้สึกว่าตัวฉันอ้วนขึ้นด้วยเนี่ย เฮ้ยฉันเป็นโอตาคุอ่ะ
เออแล้วคือกบหล่ออยู่คนเดียวอะ
และหลามนี่อะไรเนี่ยนอนอืดอะ
เป็นฉลามเวอร์ชั่นโคตรน่ารักกินเตี๋ยวเนื้อหลามหรือเปล่า
กินไม่พอทำหน้าอร่อยกินเผ่าพันธุ์ตัวเอง
เลื่อนลงมาต่ออันนี้มีสามคนนะทุกคนมีฉลามเอเลี่ยนทุกคนแล้วก็เป็นเจ้าเกิบ
โอ้ยแต่ภาพต่อไปเนี่ยที่เป็นเจ้ากบยืนอยู่กลางแดดก็ดูเฟี้ยวดีอะเนี่ย
เอ้ยเออมีเหมือนพลังหรือเหมือนแมลงอะไรบินตรงแขนใช่ไหมฉันขอโทษนี่คืออะไรขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
นายทำอะไรผิดมา
หรือเป็นเพราะว่ากินแมลงหรือเปล่าอะไรผิดส่วนภาพต่อมาโอ้โหเป็นภาพแนวน่ารักทำไมเนื้อเหนียวจังเนี่ยเจ้ากบกินแก้มของฉลามนะ
จะถูกเกณฑ์
เลื่อนลงมาต่อเลย <laughs> เดี๋ยวทำไม
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน
เขาชอบวาดสาวมากเลยอะเนี่ย
เออ
เออทำไมมีแต่คนวาดฉันไปสาวอะเนี่ย
เออนั่นสิแล้วว่าเรามาได้ดูน่ากลัวทุกภาพด้วยนะ
ฉันเป็นเอเลี่ยนนะฉันไม่ใช่สาวกาแล็กซี่นะโว้ย
ปกติเขามีแต่นางงามจักรวาลส่วนเอเลี่ยนนางงามกาแล็กซี่อ่ะเลื่อนลงมาไอเอเลี่ยนแล้วว่านี่ออกแนวโมโหใช่ไหมเนี่ย
เหมือนเขาได้ inspiration มาจากปกคลิปนายสักปกหนึ่งเลยอ่ะ
เออนอกคุ้นๆนอกเคช่างมันทุกคนเลื่อนลงมาอันนี้ภาพเดิมนี่อันนี้คือใครไม่เหมือนพวกเราเลยภาพต่อมาเนี่ยเห็นปะ
เออ โอ้ยอาจจะเป็นนายก็ได้นะเจ้ากบอ่ะ
แต่ฉันดูลายเส้นวาดทับแน่นอนโอเคภาพนี้ทุกคนสีม่วงไงเห็นไหมเป็นแนวบรรยากาศตอนกลางคืนเอาล่ะพวกนายพวกเราใกล้จะถึงแล้วถึงไหนเหรอ
เออไปไหนเนี่ย
พวกเรากำลังจะถึงสวรรค์หรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าเอเลี่ยนนั่งพักผ่อนส่วนฉลามนั่งกำลังย่างอยู่ทุกคนย่างปลาหมึก
เฮ้ยแต่ตัวฉันว่าเขาวาดน่ารักดีอะเนี่ย
ใช่โดยเฉพาะฉลามอ่ะ
เออฉลามน่ารักสุดๆเลยทุกคนโอเคภาพนี้ถือว่าดีเก็บไว้ในใจภาพหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เฮ้ย
โอ
โอ้
้
โอ้โหภาพเป็นฉลามที่กำลังอยู่ในฝูงฉลามตัวน้อย
พอมาอยู่รวมกับพวกฉันรู้สึกว่าฉันแตกต่างสุดๆเลย <laughs>
มันแตกต่างตั้งแต่นายขึ้นมาเดินบนพื้นเลยฉลามลงมาเรื่อยๆอันนี้ภาพเป็นกบที่อยู่ริมน้ำทุกคนมีคนถามด้วยนะว่าพี่กบครับวาดในกระดาษได้ไหมจริงๆวาดได้หมดนะขอแค่ถ่ายภาพมาให้ดูมันชัดๆนะทุกคนอันนี้คือวาดจากกระดาษหรือในคอมในมือถือนี่
ว่า
อันนี้น่าจะในมือถือไม่ก็คอมมาเจ้ากบ
แต่ฉันดูเหมือนวาดจากกระดาษเลย
เออเหมือนกระดาษเลยอ่ะ
พื้นหลังมันจะชัดเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
โอเคใครที่วาดภาพนี้บอกด้วยนะครับผมเลื่อนลงมาเฮ้ยนี่เท่ว่ะ
เฮ้ยตัวฉันเองเหรอเนี่ย
ว้าว
เฮ้ยยื่นมือมาจับด้วยอ่ะ
เออกำลังแบบว่า come on baby มาเลยอ่ะ
เขียวๆนี่คือลิ้นใช่ไหม
ลิ้นหรืออ้วกฉันเนี่ย
ไม่รู้ แต่อ้วกคือมันต้องทำท่าที่ขนาดนี้เลยเหรอถ้าอ้วกเนี่ย
<laughs>
หรือว่ากำลังดูดเจ้ากบเข้าป่าอยู่กำลังกินเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเอ้ยสรุปจะเป็นวาดจากกระดาษหรือว่าในคอมในมือถือนี่แสดงว่าเขาอาจจะวาดในกระดาษมาก่อนแล้วก็มาวาดทับในมือถืออีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนั่นใช่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
ถ่ายรูปเพื่อระบายสีสินะเนี่ย
อ่าประมาณนั้นแหละฉันว่านะผมเป็นกบในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งสุดๆไม่รู้เหมือนกันทุบอกตัวเองเนี่ยเจ็บหรือเปล่ามันดูเหมือนเขาตัดภาพให้มันเล่นๆตลกๆอ่ะโอเคเลื่อนเลย
แล้วทำไมนายร้องไห้อะเจ้ากบอะ
<laughs> นี่ภาพ
เฮ้ยเจ้ากบกลายเป็นชอปเปอร์ไปแล้ว
แล้วก็เลื่อนลงมาทุกคนเฮ้ยเอเลี่ยนในเวอร์ชันอะไรอ่ะ
เฮ้ย Skibidi Toilet เอเลี่ยน
เฮ้ยเครื่องดูด ฝุ่นว่ะ
เออว่า Skibidi Toilet เอเลี่ยนนี่ว่าเอเลี่ยนในภูมิใจไหม
ดีใจหรือเปล่าที่นายได้เป็นโถส้วม
แหม
ไม่น่าถาม
ส่วนภาพนี้คือเป็นเหมือนกบสังเคราะห์แสงนะครับผมหน้าตานี่ตื่นตูมเลยนะแล้วเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเฮ้ยภาพนี้
เฮ้ย
นานๆทีจะได้เจอภาพที่รู้สึกว่าดีนะทุกคนการลงสีเลยสวยมากนะครับผมเห็นป่ะ
เออแล้วมีฉันกับฉลามเกาะไหล่นายด้วยอ่ะเจ้ากบอ่ะ
เอ้ยน่ารักสุดๆเราจะเลื่อนลงมาต่อเลยพวกไหนเอ้ยฉลามนี่ก็น่ารักว่ะ
เออ
แล้วก็เลื่อนลงมาภาพนี้อะไรนี่
เจ้ากบอ่ะ
โอเคไปเหอะพวกนาย
<laughs> ดูไม่ออกเลย
ไป แล้วเดี๋ยวนะนี่คือภาพสุดท้ายที่เราจะมาดูกันแล้วว่ะเร็วมากเลยคนวาดอย่างน้อยไง
เออน้อยจริงอ่ะ
อันนี้คือเป็นภาพเหมือนพวกดอสนะทุกคนแล้วก็มีพวกเราที่เอาชีวิตรอดนะครับ
ว้าวฉันว่าภาพนี้สวยเนี่ยสวยมากด้วย
โอ้ ย
เอาเป็นว่ารายการภาพ FA ของ FC ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบและอย่าลืมนะทุกคนเข้า Discord ของพวกเรานะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมได้นะครับโดยที่หัวข้อรายการวาดต่อไปเราจะมีตั้งในนะอย่างเช่นแบบให้วาดแบบนู้นแบบนี้ตามธีมนะโอเคไหม
โอเค
โอเค
แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนตุลานี้เราจะมาดูภาพแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วมาดูซิว่าจะมีภาพอะไรสวยๆอีกหรือไม่
รอดูเลยฉันรอลุ้นเลยตอนเนี้ย
เออส่งกันมาเยอะๆนะทุกคน